สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัชรางามแก้มเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ สาวๆท่านใดที่ในระหว่างมีประจำเดือนและมีอาการปวดท้องน้อย ปวดศีรษะ ปวดต้นคอร้าวลงมาที่หลังนะคะ เรามีวิธีการปรับสมดุลให้กับร่างกาย ตามธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ เพื่อบรรเทาอาการปวด โดยที่ไม่ต้องใช้ยาได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักกับประจำเดือนก่อนนะคะ ประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นธรรมชาติในเพศหญิงนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนปกติจะมีรอบเดือนอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันค่ะ และสาวๆ มักจะมีอาการปวดประจำเดือนในช่วงวัยรุ่น เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และในศาสตร์ของทางด้านแผนปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกหลั่งสารโพสตาแกลนดินมากเกินไปนะคะ จึงทำให้มีอาการหดเกร็งบริเวณที่มดลูก จึงทำให้ปวดหน่วงที่บริเวณท้องน้อยได้ แต่ในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะคะ โรคระดูสตรีนั้นมักมาพร้อมกับผู้หญิงนะคะ โดยที่ผู้หญิงของเราอะค่ะ จะมีทวารมากกว่าผู้ชาย และตามปกติแล้วในร่างกายของเราอะค่ะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะประกอบไปด้วยสี่ธาตุด้วยกันค่ะ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ แต่คุณสาวๆเสี่ยงที่จะเป็นโรคมากกว่าคุณผู้ชาย เนื่องจากมีทวารเพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ ตามคัมภีร์มหาโชตรัตน์ของการแพทย์แผนไทยนะคะ อวัยวะที่มีอิทธิพลแล้วก็สำคัญในการมีประจำเดือนมากที่สุดนั่นคือมดลูก ซึ่งคัมภีร์มหาโชตรัตน์เรียกมดลูกนี้ว่าต่อมเลือดค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการต่างๆนานาขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการปวดศีรษะ อารมณ์หงุดหงิด การปวดตามเนื้อตามตัวหรือมีไข้นั่นเองค่ะ อาการที่เกิดขึ้นในทุกๆเดือนในระหว่างที่มีประจำเดือนนะคะ ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยในคัมภีร์มหาโชตรัตน์เขาเรียกว่าโลหิตปกติโทษ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ห้า อวัยวะด้วยกันนะคะ อวัยวะแรกก็คือโลหิตปกติโทษอันเกิดจากหัวใจนะคะ ก็จะทำให้ก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ คุณผู้หญิงจะมีรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว อันที่สองนะคะ โลหิตปกติโทษเกิดจากผิวเนื้อนะคะ ก็จะทำให้คุณผู้หญิงจะมีภาวะเป็นสิวหรือแม้กระทั่งผื่นคันตามผิว ผิวหนังสากชา อวัยวะที่สามนะคะ โลหิตปกติโทษอันเกิดจากเส้นเอ็นนะคะ ก็จะทำให้สาวๆเราอะค่ะ รู้สึกปวดตามข้อตามเส้นเอ็น พอประจำเดือนมาแล้วอาการเหล่านี้ก็จะหายไปเอง ส่วนปัจจัยที่ทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติไปในแต่ละเดือนนะคะ เกิดจากพฤติกรรมของเราค่ะ ไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เช่น บางคนอาจจะชอบดื่มน้ำเย็นกินน้ำแข็งหรือบางคนชอบทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีรสเย็นจนเกินไปค่ะ เช่นชอบรับประทานแตงโมหรือแม้กระทั่งชอบดื่มน้ำมะพร้าวค่ะ หรือในบางคนนะคะ สาวๆชอบรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดจัดร้อนจัดค่ะ บางคนชอบออกกำลังกายหักโหมจนเกินไป หรือแม้กระทั่งบางคนมีภาวะความเครียดความวิตกกังวลจนเกินไป และอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนของเราผิดแปลกไปนะคะ คือมีอารมณ์ในด้านของกามเพศมากเกินไปนั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีการสังเกตลักษณะประจำเดือนที่ผิดปกติไปง่าย ๆนะคะ คือบางรายในแต่ละเดือนอาจจะมีประจำเดือนมามากหรือมาน้อยผิดปกติ บางคนมีเลือดออกเป็นลิ่มเป็นก้อน บางคนมีกลิ่นเหม็นคาว บางคนมีสีดำสีที่ผิดแปลกไปจากประจำเดือนปกติค่ะ หรือบางคนประจำเดือนมากระปิดกระปอยนั่นเองค่ะ และอาการเหล่านี้ที่ส่งผลเสียต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของสาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและก็จิตใจ แน่นอนเลยในระหว่างที่สาวๆมีประจำเดือน ก็จะมีอาการหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว หรือแม้บางบางคนเป็นไข้ไม่สบายตามเนื้อตามตัว ก็จะส่งผลทางด้านจิตใจแล้วก็คนรอบข้างด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีวิธีในการรับมือในตนเอง แล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะ ทีแรกนะคะ เติมธาตุน้ำที่ดีให้กับร่างกายของเรานะคะ เติมธาตุน้ำยังไง ก็คือเช่นเราดื่มน้ำอุ่นๆ ดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่นชาคาโมไมล์ชาที่มีรสร้อน เช่น ชาขิง ชาตะไคร้เป็นต้นค่ะ หรือแม้บางคนอาจจะดื่มชาเห็ดหลินจือได้ และวิธีที่สองนะคะ คือเติมธาตุไฟให้กับร่างกายทำให้ร่างกายอุ่นพอดี แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีอุณหภูมิร้อนจัดหรือเย็นจัด และง่าย ๆ เลยคือควรพักผ่อนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับพักผ่อนนะคะ เป็นวิธีการที่ชาร์จไฟธาตุที่ดีให้กับร่างกายของเราได้ ส่วนวิธีที่สามนะคะคือทำให้ธาตุลมของเราเคลื่อนไหวอย่างสงบค่ะทำยังไง เช่น ตัวอย่างมีการอบสมุนไพรหรือประคบร้อน เพื่อทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราไหลเวียนได้อย่างสะดวก แล้วก็ลมต่างๆ ในร่างกายของเราก็จะไหลเวียนได้สะดวกตามไปด้วยค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะทำให้ดินคลายทำยังไง ถ้าดินของเราก็คือ เช่น ผม ผิวหนัง กล้ามเนื้อ ฟัน เส้นเอ็น กระดูก ก็คือการทำกายบริหารเบาๆนะคะ ไม่ออกกำลังกายจนหักโหม ไม่ยกของหนัก และยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเรา ไม่ให้กล้ามเนื้อของเราหดเกร็ง และนี่เป็นวิธีการลดอาการปวดประจำเดือนง่ายๆ ที่สาวๆสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวยินจะรวบรวมทุกคำถามนำมาตอบเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ยินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ